มาลองคิดกันดูสิว่า หากเกิดภัยพิบัติร้ายแรงขึ้นอีกครั้ง คงต้องมีคนจากหลายฝ่ายร่วมมือกันเตรียมศูนย์พักพิงชั่วคราวให้พร้อมกว่าครั้งที่แล้ว แต่จะจัดการอย่างไรให้มีประสิทธิภาพ หากลองเปรียบเทียบศูนย์พักพิงเป็นบ้านหลังใหญ่ที่เราต้องอยู่ร่วมกัน แล้วบ้านหลังนี้จะน่าอยู่และปลอดภัยได้ ต้องประกอบด้วยอะไรบ้าง 1. ศูนย์พักพิงควรตั้งอยู่บนรากฐานของกฎหมาย และใช้มาตรฐานร่วมของประเทศ เพราะศูนย์ต่างๆ ควรจะเท่าเทียมกัน และได้รับการรับรองจากภาครัฐ เพื่อให้แน่ใจได้ว่าผู้พักพิงทุกคนจะได้รับความช่วยเหลือตามสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐาน ตรงตามหน้าที่ของศูนย์ และมีการประสานข้อมูลเพื่อร่วมมือกันอย่างเป็นทางการ ซึ่งการตั้งศูนย์บนรากฐานของกฎหมายและมาตรฐานนั้นยังนำมาซึ่ง 2. การช่วยเหลือที่เป็นระบบ เพื่อให้ผู้พักพิงได้รับความช่วยเหลือที่ทั่วถึงและเท่าเทียมกัน แต่ผู้จัดการศูนย์กับเจ้าหน้าที่เพียงไม่กี่คน ผนวกกับจำนวนที่มากมายของศูนย์ การดูแลทุกคนอย่างใกล้ชิดคงเป็นไปได้ยาก จึงจำเป็นที่ทุกๆ ฝ่ายควรจะ 3. เข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลและจัดการศูนย์ ทั้งแสดงความคิดเห็นและช่วยเหลือเท่าที่ทำได้ เพื่อให้ศูนย์เป็นชุมชนที่ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างแท้จริง เมื่อเกิดการมีส่วนร่วมของผู้อยู่อาศัยแล้ว ก็จะช่วยให้เกิด 4. การดูแลความปลอดภัยและคุ้มครองสิทธิ์ได้ทั่วถึงทุกกลุ่มคน ไม่ว่าจะเป็นเด็ก ผู้พิการ ผู้สูงอายุ เพศที่แตกต่างกัน และคนทุกศาสนาก็จะอยู่ร่วมกันได้ในยามภัยพิบัติ สุดท้าย 5. การบริหารจัดการศูนย์จำเป็นจะต้องทันต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงและมีการบริหารที่โปร่งใสข้าวสารจะพอไหม ความเป็นอยู่ในศูนย์เป็นยังไง ท่อน้ำจะตันไหม ประสานงานกับภาครัฐได้หรือยัง การจะมีศูนย์พักพิงที่ครบถ้วนตามหลักการนี้จำเป็นต้องเตรียมความพร้อมและเปิดให้คนในชุมชน มีส่วนร่วมช่วยคิดร่วมวางแผนกันตั้งแต่ก่อนเกิดวิกฤต เช่นนี้แล้ว แม้ภัยจะร้ายแรงแค่ไหนก็รับมือได้ เตรียมให้พร้อมก่อนภัยมา จัดการได้เมื่อภัยเกิด ดาวน์โหลดคู่มือแนวทางการจัดการศูนย์พักพิงได้ที่ www.disaster.go.th/dpm.